วันนี้ผมจะสอนวิธีการทำโกโก้พร้อมดื่มให้พลังงานสูงแบบง่ายๆให้ดูนะครับ แล้ววัตถุดิบเนี่ยก็มีผงโกโก้อังเคิลบาน เวย์ milk powder แล้วก็นมผงเต็มมันเนยอันนี้นะครับนี่ 3 อย่างนี้ก็สามารถทำได้แล้ว และส่วนผสมเนี่ยบังจะใช้นมผงเต็มมันเนยประมาณ 1 แก้ว เวย์ milk powder 1 แก้ว แล้วก็ผงโกโก้ประมาณแก้วครึ่งนะครับนี่เอาทั้ง 3 อย่างเนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติก แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ หลังจากผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วบังก็จะเอาไปผสมกับน้ำเปล่านะครับนี่เมนูนี้นะครับมันเป็นเมนูที่ให้พลังงานสูงเหมาะสำหรับคนเดินป่าหรือว่าคนหลงป่านะครับ ขวดเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่า ทั้งนมทั้งโกโก้เนี่ยให้พลังงานแคลอรี่โคตรเยอะเลย หรือถ้าใครชอบหวานๆก็เติมน้ำตาลหรือว่านมข้นหวานเพิ่มก็ได้นะครับ ส่วนปริมาณที่ใช้เนี่ยแล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเข้มๆก็ใส่ให้หมดไปเลย หรือถ้าชอบแบบจืดๆก็ใส่น้อยๆ แต่บังเนี่ยจะใส่แค่นิดนึงนะครับ ให้มันมีช่องว่างทางอากาศ เพื่อที่จะให้เขย่าให้มันเกิดฟองนะครับระยะเวลาในการเขย่านะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยบังขอแนะนำให้เขย่าสักประมาณ 3-4 นาที สูตรนี้ยิ่งเขย่านานเนื้อมันจะยิ่งเนียนแล้วก็มีฟองเยอะครับ หลังจากเขย่าจนได้ที่แล้วเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ ยิ่งเราเขย่านานโกโก้ก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ นี่ละลายเป็นน้ำแบบนี้อร่อยแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเขย่าแป๊บเดียวเนี่ยโกโก้มันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับทำให้ไม่อร่อย นี่ครับ โอ้โหอย่างกับเคม่ากาแฟเลย ฟองโคตรนุ่ม เดี๋ยวบังจะโจดให้ดูนะครับ แล้วมาดูว่าอร่อยแค่ไหน โอ้จัดไป 7 เต็ม 10 ครับ ถ้าคุณจะเดินทางไกลหรือว่าไปเที่ยวเขาเที่ยวป่าเนี่ยบังแนะนำให้ทำสักประมาณ 5-10 ถุงนะครับนี่เอาไว้standby รอสำหรับคนติดโกโก้ และสำหรับใครที่สงสัยทำไมบังไม่พกไมโลกับโอวันซินเข้าป่าบังบอกไว้เลยนะครับว่าโกโก้สูตรนี้มันเข้มข้นกว่าครับ นี่ชอบแบบเข้มข้นก็ต้องสูตรนี้เลยครับนี่ และที่สำคัญเราสามารถปรับแต่งความเข้มความหวานได้ตามใจชอบ